สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ตอนนี้พวกเราสามคนนะคะ อยู่กันที่วัดท่ากระบือค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไปหาสาระและความรู้ดีๆกันนะคะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
เรามาฟังประวัติหลวงพ่อรุ่งกันดีกว่าครับ หลวงพ่อรุ่งหรือพระไพโรจน์วุฒนาจารย์มีนามเดิมว่ารุ่งพ่วงประพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยสิบหก ที่ตำบลหนองนกไข่ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ท่านได้บวชเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ณ วัดท่ากระบือ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีพระอุปชาทัพแห่งวัดน้อยนพคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบวชแล้วท่านได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย และวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์หลายรูปจนมีความรู้แตกฉาน ในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ หลังจากที่เราเดินเข้ามาในวัดกันนะครับ ทางขวามือก็จะมีจุดทำบุญหยอดตู้ เพื่อนำไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับ หลังจากที่เราซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันเสร็จแล้ว เราก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนที่ซื้อมานำไปไหว้หลวงพ่อรุ่งด้านบนกันนะครับ เราไหว้หลวงพ่อรุ่งกันเสร็จแล้ว เราก็จะไปปิดทองพระพุทธรูปทั้งหมดห้าองค์ที่อยู่รอบๆหลวงพ่อรุ่งกันนะครับ
หลังจากเราไหว้หลวงพ่อรุ่งเสร็จแล้วนะครับ
และสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็คือตลาดน้ำค่ะ ที่มีเฉพาะทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ ไปกันเลย
หลังจากที่เราใช้เวลาในการเดินมาสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำวัดท่ากระบือค่ะ เราไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปกันเลย
พอเดินเข้ามาในตลาดแล้ว ภายในตลาดก็จะมีผักผลไม้ เครื่องหอม ที่พ่อค้าแม่ค้านำมาขาย และยังมีของสด ขนมหวาน เครื่องดื่มมากมาย นอกจากนี้ยังมีปลาสวยงาม ต้นไม้ประดับ เสื้อผ้ามือหนึ่งและมือสอง พวกของใช้ต่างๆอีกด้วยค่ะ
นอกจากมีอาหารและเครื่องดื่มแล้ว ยังมีบริเวณปล่อยปลาให้อาหารปลาอีกด้วยนะครับ
หลังจากที่เราเดินตลาดกันเสร็จแล้วนะคะ และนี่ก็คือของที่เราซื้อมาค่ะ
เราจะไปที่ไหนกันต่อครับ
สถานที่ต่อไปนะคะ เราจะไปสถานที่สวนกล้วยไม้ของคุณมาลีค่ะ ไปดูว่าวิธีการเพาะปลูกของเขาและการดูแลของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปดูกันเลย
นี่ก็จะเป็นทางออกจากตลาด เพื่อเดินทางไปยังสวนกล้วยไม้ ขับรถตรงตามทางถนนประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตร ขับตามถนนเราจะผ่านอาคารตระกูลหงส์ ตรงไปอีก สามร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยประชาราษฎร์หมู่ที่หนึ่ง ตรงต่อไปอีก สี่ร้อย เมตร เราก็มาถึงสวนกล้วยไม้ของคุณมาลีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนกล้วยไม้นะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือเจ้าของสวนกล้วยไม้ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่ฟ้าค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่ไม่ใช่เจ้าของเจ้าของของพี่คือคุณน้าส่วนนี้ชื่อสวนกล้วยไม้คุณมาลี
ค่ะ
ค่ะ ก็สวนกล้วยไม้นี้นะคะ จะเป็นสวนกล้วยไม้ตัดดอกสำหรับส่งออกต่างประเทศค่ะเอ่อตลาดหลักของเราอ่ะอยู่ที่ตลาดญี่ปุ่นเอ่อไม้ที่เรามีใช่ไหมคะ ที่เป็นสีที่นิยมของญี่ปุ่นคือไม้ตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าแอนิน่าลักษณะดอกจะมีสีชมพู
ค่ะ แล้ววิธีการดูแลรักษาคะพี่มันดูแลยากไหมคะ
ก็ไม่ยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าพี่พูดก็ไม่ยากเนาะเพราะพี่มันคือดี
ใช่ใช่ใช่
เอ็นเอของคนทำกล้วยไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ประมาณว่า
ค่ะ
คือสภาพอากาศบ้านเราตรงเนี้ยมันเหมาะสำหรับการปลูกกล้วยไม้โดยเฉพาะเลย คืออากาศร้อนชื้น
ค่ะ
แล้วก็แสงแดดกำลังดี แล้วก็ได้ลมจากทะเลที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ มันก็เลยทำให้กล้วยไม้เนี่ยเลี้ยงง่ายในพื้นที่แถบนี้
อ๋อ
คือพูดง่ายว่าเป็นเหมือนแบบถ้าผลไม้ก็จะเป็นผลไม้ จี ไอ ของบ้านแพ้วก็จะมีอะไรนะ ลำไยอะไรอย่างงี้มะพร้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะกล้วยไม้ก็คือเป็นตรงพื้นที่ตรงเนี้ยก็คือเป็นแบบ
ค่ะมะพร้าว
ที่ดีที่สุดของการปลูกเลี้ยงได้เลยประมาณนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะก็ก็เป็นแหล่งที่ดีในการมาท่องเที่ยวเพราะว่าจะได้เห็นดอกกล้วยไม้สวยๆที่สุด
ใช่
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะสำหรับกล้วยไม้นะคะ
แล้วพี่มีวิธีการเพาะปลูกยังไงเหรอ
ก็วิธีการเพาะปลูกของพี่คือของพี่จะเป็นสมัยใหม่สังเกตจากอันเนี้ยไม่ใช่กับมะพร้าวแล้วจะเป็นแผ่นกระเบื้องอิฐบล็อกื
ใช่ค่ะ อ ม
ที่ที่เราไม่ใช้กับมะพร้าวเพราะว่าเออเดี๋ยวนี้มะพร้าวหาเริ่มหายากขึ้นแล้วก็เชื้อราในมะพร้าวจะมีมากกว่า
ค่ะ
กว่ากว่าการใช้
อิฐบล็อกใช่ไหมคะ
อิฐบล็อกแบบนี้ถ้าใช้อิฐบล็อกแบบเนี้ยกล้วยไม้จะไม่ค่อยเป็นโรค
อืม
ค่ะ แต่มันก็จะดูแบบไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่แต่ว่าการให้ผลผลิตจะดีกว่า
อืมค่ะ
ค่ะ แต่ว่ากับมะพร้าวก็ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบันนะคือคือมันก็ยังดีแหละถ้าเราหาแหล่งกับมะพร้าวได้แต่ตอนนี้มันหายากเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามตามแบบตามสมัยไปเมื่อกี้น้องถามเรื่องอะไรนะตัดดอก
ใช่ ค่ะ ตัดดอกค่ะพี่
วิธีการตัดดอก อ่าได้อย่างอย่างถ้าถ้าตัดส่งนอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีช่อแบบนี้เนี่ย อันนี้คือจะเป็นไซส์ยาวที่บานสมบูรณ์คือไม่มีไม่มีรอยหลุดของดอกเลยเนี่ยจะไม่มีรอยหลุดแบบนี้เลยใช่ไหมคะอันเนี้ยถ้าเขาบานอีกดอกหนึ่งอ่ะจะเป็นบานห้าดอกจะตัดส่งออกได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่เราต้องเลี้ยงให้ได้คุณภาพแบบนี้ค่ะสำหรับการส่งออก พอถ้าสมมุติว่ามันส่งออกไม่ได้เราจะตัดเป็นไม้ตลาดที่สำหรับการถวายพระ เป็นปุ๋ยจากต่างประเทศปุ๋ยน้ำเข้าที่ไม่ได้มีสารตกค้างเขาเรียกว่าผ่านของกระทรวงอะไรกรมส่งเสริมแบบ
อืม ค่ะ
ขึ้นทะเบียนยาถูกต้องอืมแล้วก็คือใช้ปุ๋ยยาที่มีคุณภาพดีอะค่ะจะทำให้กล้วยไม้งาม
ค่ะ
เป็นตัวเสริมนอกจากสภาพอากาศที่ดีแล้วเขาเรียกว่าอะไรคนยังต้องกินอาหารดีๆเพื่อจะได้สวยใช่ป่ะ
ใช่
เออกล้วยไม้ก็ต้องกินอาหารที่ดีมีประโยชน์เขาจะได้สวยอืมเช่นกัน
ใช่ค่ะ เขาจะได้สวย
ไหว้พระเยอะๆพี่ในฐานะพี่เป็นคนทำดอกไม้รุ่นใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
คือพี่อ่ะศึกษาตลาดมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นอ่ะชอบอะไรที่เป็นมินิมอล
ค่ะ
ดอกไม้จีนกุหลาบจีนมัมจีนมัมนอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างมีผลกระทบกับกล้วยไม้ไทยพอสมควร
ใช่ใช่ ค่ะ
คือพอคนรุ่นใหม่อ่ะแบบคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเริ่มโตขึ้นจากเจนพ่อแม่เราเริ่มสูงวัยใช่ไหมเออเขาก็จะแบบมีดอกไม้ใหม่ๆเข้ามาในตลาด
ใช่
เด็กรุ่นใหม่ก็จะแบบซื้อกล้วยไม้ไทยน้อยลง เออจะไปใช้อย่างอื่นไหว้พระก็ได้แต่พี่อะอยากฝากว่าลองหัดมาซื้อกล้วยไม้ไทยบ้างอะไรเงี้ยอุดหนุนเกษตรกรไทยเออใช่ประมาณนี้เพราะว่าคนทำเลิกไปเยอะมากเดี๋ยวเนี้ยอืม
ใช่ ค่ะใช่ เพราะว่าก็มีของใหม่มาทดแทนนะคะพี่
ใช่ใช่แล้วเหมือนว่าเออของใหม่มันก็ดูสวยกว่าเนาะอะไรเงี้ยพี่ก็เลยอยากจะฝากไว้อืมประมาณนี้
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ฟ้านะคะที่ให้ข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับเอ่อดอกกล้วยไม้ทั้งหมดนะคะพี่ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากได้ชมคลิปของพวกเราสามคน
หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และสาระดีๆจากคลิปนี้นะคะ
พวกเราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. You cut me open and I.